เป็นเบอร์สองแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเบอร์หนึ่งมันก็จะสั้นลงนิดนึงแต่ให้เป็นรองทรงให้อยู่ในแนวให้ในแนวที่ผมบอกว่าขนาดนี้นะดูนะ
ประมาณสองเซนได้ไหม
ใช่ครับนี่ดูวิธีทำ
อืม
เบอร์หนึ่ง นี่ใช่เบอร์หนึ่งตัดนะครับ เขาเรียกรองทรงเบอร์หนึ่งเห็นไหมครับเมื่อกี้มันเป็นเบอร์สองไปนะ
อืม ครับ ครับ มันก็จะเป็นเงาอยู่เนาะนั่นเป็นเงา
นี่ มันก็จะเป็นเงาเป็นเบอร์หนึ่งถ้ารองทรงขาวก็ขาวเลยนะ
อืมมันจะขาวเลยอันนี้ต้องเป็นแรงเงาเนาะก็ใกล้เคียงเดิม
อืม ครับ ก็ใกล้เคียงเดิมเขา
ใกล้เคียงเดิม
ถ้าไม่ตัดกับตัดนี่ใกล้ๆกันแต่ว่าอันนี้เขาก็สมมุติว่าอย่างมันดำดำเนี่ยมันเป็นเบอร์มันเป็นเบอร์สองดูนะครับ
ครับ
ถ้าเขาบอกว่ารองทรงเบอร์หนึ่งนี่ก็จะอยู่ราวๆกึ่งกลางใบหูนี้บูใบหูนี้
ครับ ครับ
ดูนี่กึ่งลงเบอร์หนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย
ครับ
ต่างกันอยู่นิดนึงเห็นไหมครับระหว่างตัดกับไม่ตัด
อ่าครับ ครับ
นี่ปึ๊บ
รองทรงเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับรองทรงข้างบนไม่เกี่ยวไม่ยุ่ง
ครับ
แล้วท่อนปลาย
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะรองทรงเบอร์หนึ่ง
ครับนี่คือรองทรงเบอร์หนึ่ง
ของเด็กวัยรุ่นเขาเนาะ
ของเด็กวัยรุ่นเขาสั่งเรา
ของเด็กวัยรุ่น
มาฝั่งนี้ก็คือการไหนด้วย
มันเป็นรองทรงกลางไหมหรือประมาณรองทรงกลางอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์อันนี้
ก้ม อันนั้นแหละครับ
ที่เป็นทรงเก่านี่เป็นรองทรงกลางนะแต่เราใส่เบอร์หนึ่ง
อันนั้นแหละครับ ในสมองช่างจะเป็นรองทรงกลางนั่นแหละ
รองทรงกลาง
ในสมองของช่างเป็นรองทรงกลางถ้าตามใจแขกก็บอกว่ารองทรงเบอร์หนึ่ง
ครับ ครับ
คือเราจะไปแปลงเรื่องคำพูดดิ้นได้
ครับมันดิ้นได้เนาะ
ครับ
ดิ้นเหมือนปลาช่อนปลาอะไรเงี้ยอ่าครับ
ดิ้นเลยครับ ครับดิ้นเลยครับ เพราะว่าดิ้นพลาดพลาดเลยคือคำคำพูดว่า
ครับ ครับ
ว่านั้นว่านี้มันก็ไม่ตายตัวหรอก
ครับ
เหมือนเขาที่ว่าผมนั่นแหละทรมานแขกเหลือเกิน
ทรมานเกษา
เออก็ผมก็บอกแล้วว่าร้านทรมานเกษาท
ทุลักทุเลบาร์เบอร์
ุลักทุเลบาร์เบอร์
ครับ
ผมบอกให้ท่านไม่ถามผมก็ยังอดว่าผมไม่ได้
อืม
ผมก็เลยบอกว่าขอบคุณครับ ที่ติเพื่อก่อ
เขาก็ ติเพื่อก่อนะครับก็
ครับผม
ใครว่าเขาก็ไม่ได้ว่าแรงเขาไม่ได้ด่าแม่นี่อาจารย์
ครับครับครับไม่เครียดหรอกครับไม่โกรธหรอกครับ
นะครับ ไม่โกรธอาจารย์นั้นก็ไม่โกรธก็ขอบคุณครับทุกคนนะครับ
ทีนี้เวลาตัดกับแขกอย่างนี้เวลาซีเรียสเราจะถามแขกว่ายังไงล่ะครับเราก็ถามว่าไอ้นายแม่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เขาก็จะขำ เออก็คลายเครียดนะครับอันนี้คลายเครียด
ผู้ชายหรือผู้หญิงไอ้นาย ผู้หญิงโอ้ส่วนช่างคิดว่าเป็นตุ๊ดก็ไม่ใช่นะครับเนาะ เห็นด้วย
อืมอ่าเห็นด้วยอ๋อ
อืมเห็นด้วย
ช่างเป็นตุ๊ดใช่ไหมอาจารย์อ้อนนี่เป็นแต๋วทำไงอาจารย์อ้อนไป
ว้ายปลดแอกว้ายปลดแอก
อาจารย์อ้อน อาจารย์อ้อนอย่าไม่มีการเมืองนะครับผม
ไม่มีก็ปลดแอก
ครับ อันนั้นแอกวัวแอกควาย
แอกควายแอกบัว
เราเอาวัวไปไถนาไงเดี๋ยวนี้มันมันก็ไม่มีแล้วนะควายวัวจะใช้รถไถแล้ว
ใช่ครับ ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี ครับ
ก็ใช้รถไถแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ไหม เวลาไหว้ไหว้ยังไงนายไหว้ยังไงลองวิ อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> อาจารย์อ้อนนี่ประเภทสองหรือเปล่าครับหรือประเภทสาม
ประเภทสามครับ
ประเภทสองและประเภทสามเป็นได้ทุกอย่างครับพอยู่กัน
ประเภทสาม ทีนี้เรามาดูส่วนขาวนวลกัน
กับทีมไหนก็เป็นทีมนั้นแหละเนาะอาจารย์อ้อน
คือ ขาวนวลกลมกลืนดูนะครับ
รู้จักอยู่เหมือนคนที่มีเรื่องเป็นเป็นนักเลงเนี่ยนักเลงใหญ่อยู่กับทีมงานอยู่กับเพื่อนอะไร
ครับ ครับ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  นี่ครับพอพอเราดูอย่างนี้เป็นรองทรงเบอร์หนึ่งแล้วครับนี่ เห็นไหมครับรองทรงเบอร์หนึ่งปึ๊บ พอเป็นรองทรงเบอร์หนึ่งเราเอาปัตเตอร์เลียนกึบมา
อ่ะ
อย่างนี้
อ่ะมาเลย
เราจะวางเส้นแนวให้ตรง
อ่ะวางเส้นแนวเลย
ดูนะฮะวางเส้นแนว
ครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับวางเส้นแนวเลยนะ
ครับดูให้ชัดๆพอเบอร์หนึ่งนี่มันจะต้องมีเงาอยู่อย่างนี้
ครับถ้าไม่วางเส้นยังไม่สวยเนาะ
มัน มันยังไม่สวย
พอวางเส้นโอเคเลยมันจะสวยขึ้น
พอวางเส้นปั๊บมันจะ มันจะเข้าฉากมันเลยเห็นไหมครับ
ครับ
การวางเส้นจะมีตัว U ตัว L หรือว่ารูปไข่กันแล้วแต่คนวาง
แล้วแต่ความเหมาะสมของคนวาง
ครับ
แล้วแต่วิจารณญาณของคนวาง
ครับผมเราจะไม่ว่ากัน
หรือถ้าเขาสั่งอะไรเงี้ยก็เป็นอีกกรณีหนึ่งถ้าเขาไม่สั่งเราก็คิดเอาตามใจช่าง
ครับ ครับผม คิดเอา เอาเหมาะสม
เอาตามความเหมาะสมอ่าโอเคอันนี้เหมาะสมแล้วเหมาะสมแล้ว
ครับเอาตามความเหมาะสมมาแล้ว ก็ขูดออกอย่างนี้แล้วก็มาดูฝั่งนี้
ครับ ครับ ขูดแบบขูดขี้เกลือหรือเปล่า
นี่ขูดขี้เกลือกึบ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 
อ่าเนี่ยขูดขี้เกลือ
ขนอ่อนขนอ่อนวัตถุประสงค์เอาขนอ่อนออก
ครับ
นี่ทีนี้ด้านหน้าเราก็ทำอย่างนี้ ด้านหน้านี่ก็ไม่ต้องด้านหน้านี่ก็ไม่ต้องมันมีรอยเดิมอยู่แล้วเห็นไหมครับ
ครับ
คือนั่น เสร็จแล้วก็มีดโกนมา
ครับมีคนมาของดีหน่อยนะครับอาจารย์อ้อน
มีดโกน Gillette London Bridge กล่องสีส้มแบรนด์จากอเมริการาคา หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผมใช้ดีจริงๆใช้ดีจริงๆ
ร้อยใบนะครับร้อยใบโอเค จัดไป
กันเป็นรูปตัว เอส ทรงเดิมเขาเป็นตัว เอส เห็นไหมครับตัวเอส
ครับ
คืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ลากยาวๆมาให้จรเหลือนิดหน่อย
ครับ
ตรงนี้โค้งตามหูให้ได้เหมาะสมตามเส้นแนวเดิมที่เราเอาปัตเตอร์เลียนกึบไว้ ลากตามแนวเส้นที่เราลากไว้
ครับ
นี่เห็นไหมครับแล้วหันมาทางนี้ เราดูเส้นแนวเดิมของเราเห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ขูดย้ำเบาๆถ้ามีเหงื่อมันจะเหนียว
ครับ
เหนียวมาก มันจะดึงแล้วมันจะติดกับเหงื่อเข้าใจไหมครับมันจะเหนียว
ครับ
ต้องระวังปลายมีด ปลายมีดระวังมันจะไปเกาะกับหนัง นี่ตรงนี้โค้งนิดนึงตามแนวเดิม นี่ความละเอียดของเราก็ทำให้มันละเอียดหน่อยก็แล้วกัน อย่างนี้ก็โค้งเป็นตัวเอส ตัวเอสก็ไม่ต้องเอาจนเหมือนกับเราเขียนหนังสือหรอกพอมันเป็นแนวพอนึกออกไหมครับ
ครับ ครับพอนึกออกครับ
อืมพอมันเป็นแนวหน่อยๆอย่างนี้ นี่เสร็จแล้วครับนี่
ข้างบนออกนิดหน่อยนะครับ
มันไม่ นิดหน่อย คำว่านิดหน่อยเขาก็กับเรามันก็ต่างกัน
ครับต่างกันเนาะ
นิดหน่อยของเขากับของเราไม่รู้มันคนละแนวคิด
นิดหน่อยแบบไหน ถ้านิดหน่อยของเราล่ะ
นิดหน่อยของเราก็ทำให้มันถนัดที่สุด
จะจวดเลยใช่ไหม
นิดหน่อยของเราก็อ่ะนิดหน่อย
อืม
อ่านิดหน่อย
นิดหน่อย
ถ้าคนนิดหน่อยของเขาเขาบอกว่าเอาสั้นลงอีกก็อ่าดันเข้าไปเอาออกมา
อ่าโอเค
อ่าดันเข้าไปเอาออกมา
ดันอย่างนี้เลยเนาะ
ครับนี่นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่าดันอย่างนี้เลยดันอย่างนี้เลย
ดูนะฮะ นิดหน่อยนิดหน่อย เนี่ยนิดหน่อย มันหนักนะผม
วิธีวิธีดันอย่างเงี้ยอาจารย์
ดัน
ใช้ยังไง ดันขึ้นไป
วิธีดันก็คือถ้าเราเอามือเดียวดันเนี่ยมันไม่ขึ้นนะ
ครับต้องสองมือเอามือซองขึ้นไปอีกอันหนึ่งนะ
เห็นไหมครับมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ฉาก สมมติ
ซอง
นิดหน่อยของเราก็อย่างนี้ถ้าเรามันดันไม่ขึ้นเราก็จะใช้ตัวนี้ดันช่วย
ใช้มือนี้ช่วยอ๋อจะเป็นคนหัวแบบว่า
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ผมหยิก
หยิกขึ้นมาหน่อยก็จะยากเนาะ
อ่า นิดหน่อยมันยากเห็นไหมครับ ที่เขามาตัดกับเราก็เพราะเราทำทำอย่างนี้แหละครับ
ครับ
เขาชอบ
ครับ
ไปร้านอื่นเขาน้ำฉีดแล้วก็ร้านผมเนี่ยฉีดแต่ว่าตัดไม่ได้ปัตเตอร์เลียน
ไม่ไม่พลาดพิงไม่พลาดพิงใครทำอะไรได้ก็ทำเลยครับไม่พลาดพิงนะครับร้านไหนจะทำไงก็แล้วแต่เขาครับอาจารย์อ้อน
ไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาดทำไป ดูนะฮะ ครับ
อันของเราก็ทำแบบนี้
มันอดไม่ได้มันอดไม่ได้
ปากปาก
เออปากมันปากแมว
ปากแมว
ปากแมว
ใครจะทำไงก็เรื่องของเขา
ครับนี่
เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อืม
เราก็ทำตามวิธีเราวิธีเรา
ดูนะครับนี่ ถ้าเขาบอกว่าข้างบนออกนิดหน่อยเราดันอย่างนี้เอาตัวนี้ดันช่วย
อืม
เอาตัวนี้ดันช่วยถ้ามือเดียวดันไม่ขึ้นหวีมันคด
ครับ ครับ
ต้องเอามือตัวนี้ดันช่วย
ครับ
นิดหน่อย
ครับ
นิดหน่อยของแขกกับนิดหน่อยของเราก็ใกล้เคียงกันแหละฮะ
ใช่
เราเอาดีที่สุดเขาก็บอกว่าเอานิดหน่อย
ครับ
ถ้าถอยอีกนิดได้อีกนิดนั่นแหละก็ไม่ใช่อีกแหละเนาะ ใช่ไหม
ดันขึ้นแล้วก็ สอยตรงปลายมันออกเนาะ
สอยสอยตรงปลายมันนี่ตรงนี้
สอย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 เลยนะ
ครับสอยสอยกลับไปกลับมา แล้วดูให้มันเสมอกันดูมุมฉากมัน
อ่าทีนี้เช็ค
ดูปัตเตอร์เลียนให้ด้วย
เวลา retest retouch เช็คเช็คไงครับ เช็คยังไงอ๋อดูอย่างนี้เลยใช่ไหม
เช็คเช็คว่าตรงนี้ตรงนี้มุมหนึ่งเห็นไหม
อ่าครับ
แล้วก็เช็คตรงนี้อีกมุมหนึ่งสองมุมนี่เสร็จเลย
อืมอืม อ่าถ้าสองมุมนี้
อ่า
โอเคเลยนี่เป็นทรง แบบ
ลองทรง
เอ็นวิทเฟสลี่
ลองทรงเบอร์หนึ่งอะไร
อ่าลองทรงเบอร์หนึ่ง
สรุป เขาสั่งมา ตามใจแขกเนาะ
เขาไม่ใช่แขกนะครับเขาไม่ใช่คนต่างประเทศนะครับ ใช่ไหมให้นาย ไม่ใช่คนต่างประเทศเนาะคนไทยอาจารย์จะไปบอกเขาเป็นแขกไม่ได้
อินเตอร์เดีย
เป็นแขก
อินเตอร์เดีย ผมเป็นภาษาอินเดียครับ
เป็นภาษาอินเดียครับ
อินเตอร์เดีย
อาจารย์อ้อนไปอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ เป็นเผ่าจันทาเปล่า
ครับ ฮะ
เป็นจันทา
ป๋าไอ
เอามาแล้วนะครับ
มันหลายเวลา
นะครับ retest retouch
ทั้งกันทั้ง retest retouch รีบิกินบิแกนบิแกนเสร็จแล้วครับนี่ลองทรง
มีกันมีกัน
ลองทรงเบอร์หนึ่งครับนี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอาจารย์อ้อนกันงาครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีนายแบบครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ